เค เราคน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  เทคนิคก็คือคนไปเรื่อยๆ เทคนิคความลับคือคนไปเรื่อยๆคือ พร้อมที่อยู่ในอุณหภูมิห้องโดยที่ไม่ละลาย บอกเราพร้อมแล้ว ถามว่านับไหมไม่ได้นับเอาถุงมือมาจ้ะนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย ตูดสั่น วาง แน่ จากประสบการณ์เมื่อวานของเรา ไม่ต้องโชว์ เราวนอย่างนี้เลย ปรากฏว่า คนกินกินลำบากมาก
นี่ก็ใส่ได้
ได้หมดทุกอย่าง ขอจานอีกใบหนึ่งอย่างนี้มีไหม
ล้นครับ
ตอนทำขายจริงๆเนี่ย ตรงที่เจลลี่เนี่ยจะเรียกกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง ตอนไหนก็หมด ดูนะถ้าเกิดพี่ทำโม้เกินแล้วต่อไปถ้าเวลา ไม้จิ้มฟัน เปอร์เซ็นต์บ้าง
ตอนนี้กำลังเรียนมาการองอยู่คนเต็มเลย
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ครับไปแล้วค่ะคุณแม่ทานให้หมดเลยค่ะ
นี่
มาแล้วเราเลี้ยงหมด
บรรยากาศ
เดี๋ยวคุณแม่ก็ จับคู่กัน เดี๋ยวนะ
พี่โจทำเสร็จแล้วว่าเหลือเดี๋ยวช่วงบ่ายโซดาจะเริ่มทำ
แน่ใจ คุณแม่เป็นกำลังใจ
ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเราดูนะจ๊ะ
2 3 4 5 6 7 8เนี่ยมันคือคุกกี้มะพร้าว ประกบมีไส้อยู่ตรงกลาง ซึ่ง แต่ว่าเราเรียกมาการอง คนฝรั่งเศสเรียกเป็นมากาฮง มากาฮงฮงงง แต่เป็นถ้าเป็นฮอนฮูกกับคอควายรวมกันนะฮะ ก่อนอบ
ตอนนี้
ละลาย
พี่โจให้มาชิม
ละลายละลายมันยังไม่เซ็ตตัว
ซาชิมอะไรดี เอาเป็น
ตอนแรกๆจะเป็นอย่างนี้
คาราเมลครับ
มันต้องเข้าตู้เย็นก่อน
อุ้ยละลายเพราะมันเพิ่งทำเสร็จหมาดๆ
ทำใหม่ๆ
หนึบ
ต้องเข้าทั้งลูกเลยนะครับ มันถึงจะไม่ละลายเดี๋ยวพอเข้าตู้เย็นปุ๊บเนี่ยภาพจะเปลี่ยนไป มันจะ firm มันจะเซ็ตตัว
อร่อย
ที่เจลลี่
สตรอเบอรี่เจลลี่ พี่โจทำเอง
ทำเองครับ
เข้มข้นอ่ะ เหมือนแยม พี่โจกำลังอธิบายอยู่
แสดงว่า
ต้องเลือก ทำกินเองเนี่ย
นักเรียน อุ้ย
ใช้เฟรนช์
ตาหลุด
ก็หวานไป แล้วก็รอนาน ทำขายใช้เฟรนช์ไม่รอด
เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวได้ทำมาการอง
ต้องทำรายวันเลย
เองด้วยนะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นช่วงเวลาพักกินข้าวก็เดี๋ยว จะเริ่มทำมาการองแล้วนะ นี่ตอนนี้ใส่ชุดแล้วใส่ชุดเตรียมตัวทำขนมแล้วอันนี้จะมาโชว์ก่อนเป็น ขนมตัวใหม่เป็นคัพเค้กซึ่ง
ตัวนี้จะบอกว่าเป็นครีมไฮโซ
ตอนเนี้ยคือทำแบบว่าสำหรับราคาเบาๆเนี่ยชิ้นเล็กๆชิ้นละแค่20เองที่หน้าครัวพี่โจเดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะกินยังไงเดี๋ยว จะได้ เพิ่งกินข้าวเสร็จ ตัวเค้กจะแบบไม่นุ่มมากแต่ว่ารสชาติดีมาก อร่อยดีนะ รสชาติดีอ่ะปกติเราไม่ค่อยชอบกินคัพเค้ก มันไม่อร่อย อันนี้โอเคเลย20 บาท เดี๋ยวจะไปทำขนมแล้วนะแป๊บนึง ฮัลโหลตอนนี้กำลังทำมาการองอยู่ของโซดาอยู่นี่ทุกคนนี่ของโซดานะโซดาทำเสร็จแล้วนี่โซดาจับคู่กับพี่ นี่กำลังทำสีชมพู ของโซดาสีม่วง โซดาเลือกสีม่วง ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่แบบ โซดาเก่งอะโซดาทำเสร็จเร็วมากเลยนี่อบเห็นไหมพี่ของโซดาอบแล้วนะ อันนี้ของพี่ผู้ชายทำเร็วกว่าพี่ผู้ชายสองคนนี้ทำเร็วมาก โซดาดีใจโซดาทำเป็นด้วยนี่ อันนี้คือเมอแรง เมอแรง ต้องตั้งยอดเมอแรง กินได้ไหม นี่เดี๋ยวให้ดู พี่ที่คู่กับโซดาจะกำลังจะบีบ ของพี่สีชมพูสวยด้วย เอาเลยจ้า พี่นี่เขาก็บีบสี
ไอ้เครื่องตีก็ยังไม่ใช้ KitchenAid ใช้ตัว
โอ้ย โซดาเก่งว่ะโซดาเก่งเนาะก็จะทำเสร็จเร็วพูดไปเรื่อยอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เอาแล้วไส้อยู่ไหนล่ะไส้อยู่ในตู้เย็นเหรอแช่คือทำไส้ก่อนแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วต่อแล้วก็มาทำตัวฝามาการองแล้วตอนนี้ของโซดาก็อบไปแล้วเดี๋ยวออกมาให้ดูอีกทีนึงนะจ๊ะแป๊บนึงโอเค อ้าวกดแล้วกดแล้วเหรอ กดยังกดแล้วมาดีมาเดินมาดู ดูให้พี่โจถ่าย
เฮ้ยเนียนมากผ่าน
มาแรกมาแรงก็เปิดหัวแหละ
อันนี้ของโซดาพี่โจอย่าบังนี่ดูแอบดู นี่อันนี้ของโซดาทำเองเก่งมากเลยสีม่วงสวยมากเลยดีใจอ่ะพี่โจจะไม่แตกด้วย
เยี่ยม เยี่ยม
ได้ไหมผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่าน
เชฟโจบอกผ่านโอเคหยุดไว้ตรงนั้น หยุดแล้วเหรอยัง นี่ดูชัดๆของโซดา นี่อันนี้กำลังจะเตรียมเข้าเตาอบ ของโซดาอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาทำไส้ นี่ตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วบีบไส้ นี่ โซดาเก่งอ่ะทุกคน โซดา1 ใน 3
เอามือข้างนึงจับไว้
เอา มือข้างนึงจับไว้
ไม่จับอันนี้ไว้จับ
เอาจับนี้ไว้โอเค
นั่นแหละนั่นแหละเออจะได้ไม่ดิ้นไปไหน
ไม่ดิ้น
อือฮึบีไป
พอแค่ไหนพี่โจ
เยอะหน่อยเยอะๆเอาบีบ
เอาเยอะๆเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละเพราะเรากินเฮ้ยเราผิดอัน
อ้าว อันนี้คนละคู่แล้ว
เราผิดอันน่ะพี่โจเอาสลับไปเอาใหม่
คนละคู่กันมานี่อ่ะ โอเคเอา
โอเค โซดาก็
บีไป
พี่โจบอกทุกคนเลยว่าโซดาเก่งเปล่า
เก่งมากๆเก่งมากๆทำเร็วมาก
เห็นไหมโซดาเก่ง พี่โอเคถ่ายดูประมาณนี้ก่อน เราต้องกดแรงมากไหมพี่
ไม่ครับไม่จำเป็น ให้ไส้มันบีบออกมา
เราใส่ไส้เยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าเรา เท่ โอเค จ้าเอทุกคนตอนนี้เราทำมาการองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ดูสิสวยไหมทุกคน ดีใจมากๆเลยอ่ะทำแบบไม่ยากเลยอ่ะอุ้ยดีใจเดี๋ยวจะลองมาชิมฝีมือตัวเอง ตื่นเต้น กินมาการองมาเยอะมากนี่ก็ตัวเองทำ ไส้แบบปีดมากเพราะว่าอะไรเพราะเราใส่ไส้เยอะ คือเพิ่งทำเสร็จใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงให้ ไอ้นี่มันเซ็ตเฮ้ย ไม่ได้แบบโอยนะเฮ้ย มันโอเคอะ มันนุ่ม คือแบบ ด้วยความที่แบบ อย่างเพิ่งทำเสร็จอ่ะ เรื่องจริงมาการองต้องกินอีกวันนึง แต่กินตอนนี้มันอารมณ์แบบ แสดงว่ามันแบบ เหนียวเหนียวนุ่มๆมาอร่อยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยแต่มันอร่อยจริงเฮ้ยดีใจอ่ะคืออย่างว่า คือวัตถุดิบของพี่โจเขาเตรียมมาให้หมดคือมันดีหมดไง โซดาเชื่อว่าทุกคนทำมาก็ต้องอร่อยเพราะว่าไส้ก็ใช้ของดีแป้งเปิ้งแอลมอนด์อะไรก็ใช้ของดีหมดเลย คือเลิศมากๆเลยนี่ไม่มีแป้งเลยนะตัว ฝาเราคิดว่าเป็นแป้งใช่ไหมไม่ใช่นะเป็นอัลมอนด์โอ้ยอร่อยมากๆเลยทุกคนเลยดีใจอยากให้ทุกคนชิมมากเลยอ่ะ แต่ว่าจะชิมได้ไงเดี๋ยวจะชิมเผื่อแล้วกันเนาะใครอยากมาเรียนก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วดีใจมากเลยบ๊ายบาย